อุ้ยตีโคตรหนักอ่ะ
แรงรุนแรง
แต่แม่ง ทำอันนี้โอ้เฮียไม่น่ากด remastery skin เลย รอวันหนึ่งชิบหายแล้วกูต้องใช้หมัด
บัฟแม่ง
มิด
ลงดัน แต่ผมว่าลงดันค้อนดีกว่า
พี่ว่า ค้อนดีกว่า
แต่ลงดันหนาค้อนดีกว่าแน่นอน ไม่รู้ว่าแต่ผมจะใช้หมัด ยาวยัน50เลย ไม่เปลี่ยนค้อนด้วย
พี่ไปค้อนละ
ผมได้หมดเหมือนกัน
เอ้ย เนี่ยค้อนแม่งเถื่อนกว่าเยอะเลย ทุบ
ทุบหน้าแหก โอ้โหรถเป็นน้ำรถเป็นน้
ไปเรื่อง 50ไปสู้ fighter เอ้ยสู้ warrior ไม่ได้อยู่ดิ
ไม่ได้สักคนอ่ะไอ้เนี่ยตีไม่เข้า
สู้ไม่ได้สักสายอ่ะ บ้าเลย Ranger ยิงแรง Gunner ยิงแรงแล้วเหอะ
อย่างกระถุยน้ำลายใส่เกาะมันอ่ะ
แม่งตีกลับมายังแรงอีกไอ้เหี้ย ใครที่อดทนเล่นแม่งหลังๆมา แม่งมีบทบาทสัตว์เลย ว่าค้อนทุบชี้เป็น 4-5 หมื่นแล้วทุบแม่งยังไม่เข้าเลย
ำโคตรจัดอะวอริเออร์
โอ้แต่แรกๆตียังไงก็เข้า สาย fighter แพ้อยู่สายเดียวเลย
แพ้สายอะไร
warrior
วอริเออร์แม่งโหด
โอ้โหทำออกมาโคตรผิดหวังเลยดูหมัดควายดิ
ไม่สวย
ไม่สวยอ่ะ
แต่แม่ง หมัด
พี่ออฟอะไรหมดยัง
อ๋อหมดแล้ว
หมัดนี่ หมัดควายไม่สวยไงแต่แม่งแรง
รู้งี้กูกดทำค้อนแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
ทำหมัดอย่างเดียว ใช้ skill ค้อนไม่เป็นด้วยทำหมัดอะ
ยอด โอ้โห
ผมว่าไอ้นี่ดีแหละ หมัด25เนี่ย ชี้20,000เลยเนี่ย
เดี๋ยวรอหมัดวัวดิ ดูดิจะชี้อะไร
35,000
เห็นอยู่อ่ะ
เห็นตอนมันแตกอะ หรือไม่หรือเป็นเมเทโอวะไม่รู้อะ
โบแรงสุด9,000
9,000อะไรผมเห็นวันตอนนั้น12,000อะ
ที่แบบว่าดู
ห่างกัน 3,000เอง
มันก็ขึ้นหมื่น เปิดบอสเลย
วิ่งมาหามันละสูตรมันยัง อัด
นี่ไง30,000เลือดลดอย่างงาม เฟสหมดแล้วนะแต่รอบยังไม่หมด ลงให้หมดเลยไหม
ก็ ทีได้ยังนะ
ทีไม่ได้ตาเลย รอลุ้นรอบนี้ไม่ได้ไหม
รอเลยได้
เนี่ยเดี๋ยวจะไปทำ ถ้าได้แล้วจะทำไอ้เนี่ย ทำ35แล้วก็ทำชุดด้วย ชุดแม่งก็บวกขี้ หมัดก็บวกขี้ ตีทีขี้อย่างพัน
เย้ย
รอด
เดี๋ยวนะ
โดนเฉยเหี้ย
เฮ้ย
อ๋อ
เลือดแม่งไหลอย่างนี้ โอ้โห
เฮ้ยมันจะระเบิด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หลบทัน
ว่า อดอดอด
ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกันรอบเนี้ย
อ้าว เอาตาเฉย <laughs> ตายตอนสุดท้ายเลยนะโคตรจบ
ไอ้เฮียนั่นได้ว่ะมิซามิ